ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้มาลุ้นเลขลาวกันเด้อจ้าเด้อ ลาวพัฒนานะคะ มื้อนี้วันพุธเนาะจ้าเนาะ มีลาวเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อไทยนาจะรวยเพิ่นส่งเลขลาวมาให้เนาะจ้ะเนาะ จากที่แอดมินบ่ลงไปสักพักเนาะจ้ะเนาะ เลขบ่เข้า คุณพ่อเพิ่นว่าแม่นกว่าเก่า มาลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม มาลองลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับลาวพัฒนา ก่อนจะไปรับชม แอดมินฝากก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ เข้ามาคลิปใดแอดมินกะเว้าสุคลิปเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่นะคะ ตอนนี้ในร้านมีราคาสบู่สองราคาเด้อท่านผู้ชม แอดมินแจ้งราคาสบู่ใหม่เด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ขนาดหนึ่งร้อยกรัมสมุนไพรอัดก้อนนั่นเนาะจ้าเนาะสิบก้อนราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ตอนนี้เหลือสิบก้อนราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมเด้อจ้าเด้อแล้วก็จะมีขนาดหกสิบห้ากรัมนะคะ ขนาดหกสิบห้ากรัมก็จะมีสูตรเร่งขาวน้ำนมข้าวแครอทนะคะสิบก้อนคละได้สามสีเลยเด้อจ้าเด้อสำหรับสูตรนี้สิบก้อนคละได้สามสี คละได้ทุกสูตรที่มีในร้านเนาะจ้าเนาะต่อไปนี้ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้แอดมินขายเอาแค่ทุนคืนเด้อจ้าเด้อ ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ ต่อไปนี้เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งสบู่นะคะ แอดมิน คละให้ได้ทุกสีเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าต่อไปนี้แอดมินจะแพ็คเองนะจ๊ะเนาะแพ็คเอง ทางร้านมีหาสูตรกะคะได้หาสูตรภายใน หนึ่งแพ็คเด้อจ้ะเด้อจะจะเอาสูตรละ ก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนก็ได้เด้อจ้ะเด้อโทรเข้ามา สั่งหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมทางแอดมินได้เลยเนาะจ้ะเนาะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ มืออื่นของก็จะเริ่มทยอยข่าวแล้วเด้อท่านผู้ชมโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนี่เด้อจ้ะเด้อสำหรับลาวพัฒนานะคะคุณพ่อก็จะให้มาสองศูนย์ สองสาม สามหก หนึ่งเจ็ด แปดเก้าและห้าสี่นะคะให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แอดมินน้อยก็ขอบคุณทางคุณพ่อเลขไทยนาจะรวยนะคะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะก็ยังส่งเลขมาให้แอดมินคือเก่าอยู่นะจ๊ะเนาะสำหรับงวดนี้ก็เอาไปลุ้นเบิ่งกันก่อนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินคงสิมีเท่านี้เนาะจ๊ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ